กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมา เล่นเกม Opm วันนี้เราจะมาทำ challenge กระทืบคนในเซิร์ฟห้าศูนย์ห้ากันมาดูว่า จะเดือดสักแค่ไหนนะครับพลังผมในเซิร์ฟนี้ก็ ไม่ได้ปั้นพลังนะรหัสนี้เน้นสายดอง ดองตัวดำ ตอนนี้ก็เกลือเกลือมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคลังตัวละครกันดีกว่าตัวแรกนำทีมโดยซุยริวคงดงฮริโย ตัวที่สอง จี โฟร์ Genius พลัง สี่แสนเก้า ซุยริว พลังหนึ่งล้านโบลอสพลังสี่แสนตัวรองลงมาแล้วก็ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ไอตัวนี้อาจจะงงว่าเอามาทำไมนะเอามา buff เลือดขาวนะทำให้โซริวทำให้ตัวหน้าเลือดเยอะขึ้น นิดหน่อยฮะส่วนตัวนี้ก็เอามา buff ให้ จี โฟร์ อะ ทำให้โหดขึ้น โอเคทีมผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในลานประลองกันดีกว่า ลานประลอง เราจะกระทืบคนในลานประลองฮะ ก่อนแรกขอเปลี่ยนทีมครับ อืม อืมตัวนี้ผมใส่เป็นตัวอะไรวะกาโร่เอออันนี้ตัวนี้ลูกรักผมเลยนะไอตัวเนี้ย กาโร่เนี่ย หัวเดดาคึกเทอร์บดีแล้วก็ทีม ประมาณนี้แหละโอเค ไปกันหาคนกระทืบกันดีกว่า ด้านหน้าผมดูพลังโอ้โหยี่สิบแปดล้าน อันนี้คือความต่างนะครับของการไม่อัพพลังอะ เฮ้ยคนนี้แปดล้านวะ อะตอมิกคิแซมวะ ลองจัดดูดีไหม เอาดิเชี่ย พลังแปดล้าน พลังแปดล้านจะมาสู้กับโซนิวอย่างนั้นเหรอโซนิวที่พลังเพียงสองล้านเจ็ดจะไหวหรือเปล่ามาดูกันถ้าไหวนี่เฮียเกิน เฮ้ยจังหวะนี้ตอมิกปาดมาสิบเอ็ดล้านนะฮะแตกไปสองตัวแล้วโซนิกเข้ามาฝั่งสีเงาสกาโลติดไม่ย่อท้อหนึ่งดอกแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อซูริวผมไล่ ulti ไปก่อนแต่ตามด้วยกาโลครับจังหวะนี้ไล่ ulti ไปเจ็ดล้านห้าแสนล่วงไปถึงหนึ่งตัวสำหรับโซนิกฝั่งสี่เงาลงไปนอนเฮงเต้งแล้วปูบอมเขาไล่ ulti แล้วเจนอสยิงสคูมาปุ้มสองล้านเจ็ด แล้วยังไม่ล่วงแล้วอะตอมิกเข้ามาขยี้ต่อถึงทีฮะสองล้านเก้าโบลอสถึงกับนอนเฮงเต้งแล้วปูบอมเขาจังหวะนี้ขอ ulti ของแท้ใส่หน้าโซเรียวเข้าไปที่หนึ่งล้านสี่ แล้วเลือดเราเขาจะหมดแล้วกาลูไล่สับหนึ่งทีหกร้อย damage โคตรกระจอกและยุงป่าแถวหลังวัคซีนแมนล่วงไป damage เท่าไหร่อ่านไม่ทันแล้วจังหวะนี้กาโลไล่สับยุงไปหนึ่งดอกแล้วตอมิกตีธรรมดาทำให้ส่งผลให้ซุยริวผมติดมิยอทอแล้วกาโลไล่ไล่สับไปหนึ่งดอกจาก passive แล้วจังหวะนี้ซุยริวผมจัดพาสองไล่ ulti ไปสองที damage เจ็ดล้านหรือเจ็ดสิบล้านวะนะแล้ว ulti อีกหนึ่งทีฮะจังหวะนี้บอมล่วงลงก็ล่วงแล้วจังหวะนี้เก้าล้านแล้วไล่ ulti หนึ่งทีสองล้านแล้วไล่ ulti อีกทีหนึ่งแล้วไล่อีกทีหนึ่งฮะโอ้โห เชี่ย แปดล้านยัง ยังสู้เอาผมไม่ลงอ่ะเฮีย เฮีย โคตรโหดเลยซุยริว ใครไม่จัดนี่โคตรพลาดนะครับเมื่อกี้ก็เห็นเป็นตัวอย่างอะพลังไม่เกี่ยวผมก็ใส่ได้หมดนะครับอือหือ อุ้ยคนนี้ของไม่ยุ่งนะฮะ วิธีเดียวที่ผมจะแพ้เฮ้ย โหคนนี้พลังห้าล้านเก้า คอโบลอส ผมเกลียดตัวคิงวะ ผมว่าคนนี้ผมแพ้วะ มาดูกันดีกว่า แพ้จริงหรือเปล่า แพ้ทางไอ้คิงนี่แหละ คิงแม่งโคตรโกงโอ้โหแล้วโดนทีม speed เปิดก่อนทั้งทีมฮะ จะไหวหรือไม่ แล้วจังหวะนี้สปีดแมนเข้ามาปาดหน้าเค้กหนึ่งทีสองล้านสองแสนแล้วระเบิดหนึ่งทีแล้วส่งผลให้ไล่ ulti จากคิงกุลิบัสไล่ ulti หนึ่งดอกบอลลอสผมล่วงไปหนึ่งครั้งแล้วราชาเข้ามาต่อยหนึ่งทีแปดล้านสี่ล่วงไปเลยฮะสำหรับตัวแถวหน้าผมสองตัวฮะ หายไปอย่างรวดเร็วเหลือเพียงซูริวยืนตึงๆอยู่คนเดียวแล้วจังหวะนี้ยังไงซูริวไล่ ulti หนึ่งดอกแล้วตามด้วยกาโล combo ที่ผมจัดขึ้นมาเองก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิบห้าล้านปุ้ม แล้วคิงเข้ามายืนกอดอกเพื่อฮิวเลือดให้กับเพื่อนทั้งทีมแล้วจัดอาวุธสามดาวด้วยฮะกระหน่ำแดงทั้งทีมนะโคตรจะโกงดูทรงน่าจะแพ้นะฮะ แต่เราก็ยังคงจะดูต่อไป ดูความเหนียวของซุยริวที่ผมปั้นมาอย่างสุดฮะปับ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 ต่อยไม่เข้าอ่ะครับน้องๆคิดดู แล้วจังหวะนี้โอ้ซอมบี้แมนเข้ามาปาดหนึ่งทีล้านสี่ แล้วยังไงต่อวัคซีนแมนถึงกับติดโล่อมตะไปหนึ่งรอบ โปรลอสเข้ามาซัดหนึ่งทีฮะจังหวะนี้ อุ้ยสามสิบห้าล้านเลยเหรอพี่ แล้วจังหวะนี้นะครับ เหมือนว่าจะไม่ไหวนะโดนไล่ โอ้ย สุริผมไล่ตีไปแล้ว แล้วโดนต่ออีกหนึ่งที จะเหลือเหรอ ไล่ไต่ต่ออีกหนึ่งทีฮะติดไม่ย่อท้อไปแล้วสองครั้ง ขออันตีหน่อยเหอะ ขออันตีหน่อย แล้วมาแล้วฮะ หมัดเอาจริงปุ้มปุ๊บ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 ปังสิบเจ็ดล้าน ไล่อันตีหนึ่งทีสิบล้านไล่ตีอีกสองทีเจ็ดล้านแล้วก็ไล่อีกหนึ่งทีสิบเจ็ดล้านโอ้โห สุดจริงๆฮะ แล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมนปาดหน้าเค้กอีกหนึ่งรอบเลิกดูเหยเฮียเดี๋ยวแพ้อยู่ดีเวน ยื้อตั้งนาน โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันดีกว่า เฮ้ย อือหือ คนนี้น่าสนวะ พลังตั้งสิบล้าน แต่ไม่มีคอดีๆใช้ แต่เขามีตัวโหดอย่างซุยริว เออ เริ่มเกรงกลัวในซุยริวของเขาละ ผมจะโดนเปิดก่อนไหมเนี่ย เออ ผมอยากสู้คนนี้มากเลย ขอจัดหน่อยสักดอกนี้ ให้รู้ของพลังของคนที่มีคอ มันเป็นยังไง โอ้โห โดนเปิดก่อน ไอ้เชี่ย ชิบหายแล้วไง จะไหวไหมเนี่ย แล้วโดนเสียมมาจังหวะนี้ วัคซีนแมนติดโล่ แล้วจังหวะนี้ตรงดองฮิโยไล่อันตีไป กาโร่ไล่ประสานคอมโบอีกหนึ่งครั้ง มีใครล่วงหรือเปล่า ล่วงไปถึงสามตัวลงไปคุยกับลากมะม่วง แล้ว ดักชายพูดมาปั่นโกขัน แล้วก็สุริวไล่อันตีเหมือนกันฮะ แล้วอันติของแท้มานะครับ ของแท้ โอ้โห ไอ้เหี้ย ของแท้ ทีเดียวหายฮะ ขอไม่ยุ่งนะฮะคนนี้ โหดเกินไปแล้ว ของแท้ทีเดียวหาย เฮ้ย คนด้านหน้านี้น่าลองว่ะเนี่ย ด้านหน้าผมเนี่ย มีคอโบลอส พลังสี่ล้านเก้า ทัตสึมากิกับดาร์กชายนะฮะ ขอลองหน่อยนะครับพี่ คลิปนี้จัดไปสักสิบนาทีแล้วกันนะ แมตช์ไหนที่ผมรู้สึกว่าแพ้ผมขออนุญาตข้ามนะ ไม่อยากดูการพ่ายแพ้ที่มันโคตรจะ ไม่แฟร์ฮะ จังหวะนี้โดนเปิดก่อนเดี๋ยวพี่หำดำนะ damage โอ้สิบหกล้านแล้วโดนปั่นมาอีกหนึ่งทีฮะ รวบมา จังหวะนี้สุกุโกดาสี่ปุ้ม โอ้โห เหลือสามตัวเท่านั้น แล้วจังหวะนี้ไล่อันตีไปก่อน สับไป แล้วกาโร่บูปาบูปาวิดโดคิวเทอร์บดีตุ้ม สิบเอ็ดล้าน จังหวะนี้ทัดรวบมานะท่านผู้ชม แล้วดักชายหำดำเข้ามาไล่อันตีหนึ่งครั้ง เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนของเขา แล้วสมิแมนเข้ามาสมันแขน damage ห้าร้อย โอ้โห โดนยิงคำแสงไปคาดดวงตามา แพ้แล้วมั้งเนี่ย กูดูทรงเนี่ย แพ้แล้วดูทรง ไม่น่าไหวนะ ใช่ปะ ไม่น่าไหว ดูทรงไอ้เหี้ยโดนเปิดยับเลย เรียบร้อยฮะ เออ ไม่น่าซ่าเลยว่ะ ไปหาคนเหยื่อคนต่อไปกันดีกว่า อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรวะเนี่ย เอ็กซ์ ดี โอ้โห เกลียดคนที่มีคิงกับคอโบลอสชิบหายเลย เฮ้ย คนนี้ไม่มีคอว่ะ เฮ้ย น่าจัด น่าจัด เล็งไว้ก่อนคนนี้ โอ้โห คนนี้สุริว นี่พลังเท่าไหร่เนี่ย คอบอมสุริว ไม่ไหว ไม่ไหว คนนี้แล้วกัน คอกาก ตอนนี้ก็ โอ้ย เวลาถ่ายคลิปก็ประมาณ เวลาบ่ายสอง เฮ้ย บ่ายสอง บ่ายสาม เออ บ่ายสามดิ โดนเกลวินเปิดมาก่อนนะ จังหวะนี้ แล้วสุริวผมไล่อันตีไป ผมจะฆ่ากระบองเหล็กเขาได้หรือเปล่า มาดูกัน โอ้โห เลือดไม่ลดเลยวะ ใช่ครับ
สุดจ้าครับ พี่ตัว โอเค
โอเคมากันต่อนะท่านผู้ชมจังหวะนี้บอลลอสยิงไปครับ กระบองเหล็กเขาหนามากเลยครับ ผมไม่ได้สวนเนี่ย แต่จังหวะนี้โดนรวบมาไอเชียซูริวแตกจบเกม ไม่ไหวนะฮะ สิบเอ็ดล้าน อือหือ ก็เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาล้างแค้นแน่ เดี๋ยวผมจะรีวิวรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับ เป็นรหัสหลักนะฮะ ก็เลเวล เก้าสิบเก้า เฮ้ย เก้าสิบแปด ดิ ยังไม่ เก้าสิบเก้า เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะตึงกว่ารหัสนี้หรือไม่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจากไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม ไอเชียโคตรแซดเลยว่ะแม่ง